สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ไว้เมื่อวานนี้ในกลุ่ม V นะครับ ให้ไว้ สิบสาม คู่นะ รวมค่าก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าด้วยนะครับ บอลเจลีกนะของโปรดนะครับ เจลีกกับทางด้านของบอลเกาหลีนี่กลับมาเปิดแล้วนะ ก็นะครับผมก็จะให้ไว้นะครับ ช่วงกลางวันเราก็จะมีค่าก๋วยเตี๋ยวกันในกลุ่มนะนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำนะครับก็นะก็ยังทำกำไรกันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไปพลาดท่านะครับ อยู่คู่เดียวแต่เชื่อว่าคงจะติดแบบว่าเหมือนกับว่าก็ลงทุนคู่อื่นอยู่เนาะก็คือตัวคู่ของบาลลี่นะครับ ตายไปตัวเดียว ศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ส่วนคู่ที่เรารีวิวเอาไว้นะครับ ในส่วนของ เรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทางด้านคู่ที่รีวิวเอาไว้นะครับ ก็กลับมา top form อีกแล้วนะครับ ชนะทุกราคานะครับ ทั้งสูงแรกนะครับ สูงเต็มแล้วก็บอลเต็งนะครับ กินทุกราคาเลยนะครับ ก็ใครที่ตามเมื่อวานนี้ก็น่าจะนะครับ ยิ้มหวานกันไปนะครับ ส่วน <laughs> สายสวนที่รออยู่นะครับ ก็อันนี้ก็นะครับไส้แตกนะครับ บอกเลยไส้แตก เมื่อวานนี้ใครสวนนี่ไส้แตกนะครับ เดี๋ยวไปดูของวันนี้กันครับ วันนี้เราไปกันที่คู่ของไฟบวกพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมัน เตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ บ้านเรานะครับ ก็สถิติพบกันคู่นี้นะครับ ก็เป็นนะครับสูสีเลยทีเดียวนะครับ เจ้าบ้านชนะได้สองครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดของไฟบวกนั้นก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเลเวอร์นั้นนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้เลยนะครับทำสถิติยังไม่แพ้ต่อเนื่องยาวนานถึงประมาณสามสิบเจ็ดนัดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็แต้มก็ฉีกทางด้านของเลเวอร์อ่าบาเยิร์นมิวนิกไปถึงหก เจ็ดคะแนนแล้วนะครับ ถ้าวันนี้ชนะอีกก็จะนำห่างไปเป็นอีกสิบคะแนนนะครับ ซึ่งดูแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของอัตราต่อรองนั้นนะครับ ราคาพูลก็เทไปทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นอย่างแน่นอนนะครับ กับฟอร์มแบบนี้แล้วก็พูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สี่จุดสามสาม นะครับ ในส่วนของแฮนดิแคปนั้นเป็นทางด้านของเลเวอร์นั้นต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับ ก็ให้ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนั้นต่ออยู่ หนึ่ง ลูกนะครับ แล้วก็นะครับสูงเต็มเวลา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เกมนี้นะครับเจ้าก็มองว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนั้นนะครับ น่าจะมีนะครับหนึ่งประตูนะครับ ตุนอยู่ในกระเป๋าแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ดูจากราคาเปิดต่ำสุดเปิดมาก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยทีเดียวนะครับ คือถ้าชนะนะครับหนึ่งลูกนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งบอลต่อเขาก็จะจ่ายให้เพียงครึ่งเดียวนะครับของ หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ให้ไปลุ้นประตูที่สองเอานะครับ จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ไหลมากินที่ หนึ่ง ประตูนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าคุณลงทุนราคานี้นะครับ ชนะ หนึ่ง ประตูนะครับ เลเวอร์ชนะ หนึ่ง ประตูก็ยกไปนะครับ แต่ถ้ามีประตูที่สองก็จะได้กินเต็มที่น้ำ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานั้นนะครับ เขามองว่าคู่นี้น่าจะมีนะครับ อย่างน้อย สอง ประตูแน่ๆ ดูจากราคาต่ำสุดเปิด สองจุดห้า มาเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าแบบนี้มั่นใจแน่ๆ สาม ประตูน่าจะตุนอยู่ในกระเป๋านะครับ ก็คือ สองจุดห้า นี่ราคาต่ำสุดละ เปิดมาถ้าชนะ สาม ประตูก็จะได้น้ำ เจ็ดสิบ นะครับ หรือถ้าใครอยากจะไปลุ้นประตูที่สี่ อยากได้น้ำเยอะๆ ก็สามารถไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ราคาแนะนำลงทุนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แนะนำลงทุนก็มองดูแล้วนะครับ กับฟอร์มไร้เทียมทานของทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะนะไปอย่างน้อยนะครับจะผมว่าไม่ไม่เสมออะไม่เสมอก็น่าจะชนะแต่ว่าจะชนะมากน้อยหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็มองดูนะครับ ก็ขอไปลุ้นที่ราคาหนึ่งลูกแล้วกันนะครับ ถ้ามีชนะแค่ประตูเดียวนะครับ ก็จะยกไปนะครับ ลุ้นประตูที่สองกับไบเออร์กับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาผมขอกินเต็มแล้วกันนะครับ ขอไปลุ้นที่ สองจุดห้า น้ำ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้ามี สาม ประตูกินเต็มทันทีนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้น้ำเยอะหน่อยก็สามารถไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ได้ แต่คำนวณแล้วมันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่หรอก คือถ้ามี สาม ประตูอ่ะ มันก็ได้แค่ครึ่งเดียวของ หนึ่งจุดแปดหก ถูกไหม นอกจากว่ามี สี่ ประตูนะครับ ผลรวม สี่ ประตู ก็ไปลุ้นกันนะครับ แต่ว่านะครับ คู่นี้นะครับ สรุปผมจะไปที่สูงเต็มเวลา สองจุดห้า และยืนฝั่งเต็งที่เลเวอร์คูเซ่นต่อ หนึ่ง ประตูนะครับ ต่อ ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ The Scoreboard ก็สามารถ แอด คิว อาร์ Code เข้ามาได้นะครับ มีค่าบริการรายเดือนนะครับ ก็ไม่แพงหรอกนะครับ ส่วนใหญ่เข้ามาก็จะได้คืนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ เสียบอลเยอะกว่าเสียค่ารายเดือนอีกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนท่านที่เข้ามาติดตามครั้งแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็สำหรับทางช่องเราก็จะเป็นเน้นๆจริง ๆ ก็คือจะเป็นแนวทางของสูงแรกสูงเต็มนะครับสำหรับกลุ่ม นะครับ แล้วก็ในเต็งนี้ก็วิเคราะห์ไปตามหน้างานนะ ก็แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะถ้ามาก็คือจะมาชนะทุกราคาเหมือนอย่างเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าต่อชนะก็จะชนะสูงเต็มด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่ ส่วนท่านที่ติดตามอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้สามารถนำไปนะครับ ลงทุนทำกำไรได้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ชวนเพื่อนๆมาติดตาม นะครับ กับบทวิเคราะห์ประจำวันนะครับ เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ